อ่ะของปล่อยไอ้คอมไอ้คอมสบายดีป่าลุงเร็ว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 
ให้ป่าลุง
อื ม มาหับพอคอมพี่น้อง พอคอมนักเฮ็ดเมื่อบ่ได้
อะไรพี่น้อง
ได้เฮ็ดลายพะโล
นักเฮ็ดพายเมื่อบ่ได้พี่น้องเว้ยนักกระดกกระเดีย
ป้าตัวจนจนบ่มีหมองใส่ป้าป้าไปเมื่อเมื่อ พูดพี่น้อง โพดโพ เต็มกะยังหน่อย ไปเมื่อ เจอจากหมู่นี่
สองหมู่อะไรหนักๆบ่ได้ลำ
ลำเก่าบ่ อืมไป่ะป่ะ สองหมู่ลักๆว่าซั่น อืม พอดีงามเนาะสำนี้เนาะ
บ่มันทางลุมจะยังจูมได้
บ่อันนี้หมู่บ้านบ่นี่
มีบัตร มีบันท้ายแล้วปิดปาก
เออบรรทายปิดปาก
ผูกขาวว่าไง
ยังหน้าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดกะซับ มาขอยสิพายเอาซะอันเจ้าน่ะเออ
พายบ่ ทำไมเขามันจะพายไปน้องเอ้ย
พอคอมน่ะเพิ่นนักเฮาสิพายเปลี่ยนกันพายเอา
ลองดู
นักซอยกันหาบ <laughs> ว่าเจ้าเมื่อก่อนกับบังคับ
ลองดู
อัดประตูไว้เลยเด้อเฒ่าอันยันงัวเถิกออก
ยังคอม
ช่วยคือวันเกิด
เออต้นเขานี่ เกิดแล้วเฮ้ยหน้าเฮามีบังดูมันมีแต่ไห้แต่น้ำ มีแต่น้ำเต็มไห้เต็มคันอยู่นี่นะ
ตาย
ไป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 หอดเทือนทั้งซ่านพี่น้องได้อยู่ดอกสิบโล
เอ๊ะมันจากโลขึ้นหนักกระดอกกระเดียแท้
โอ้ยเก้าโลทั้งกระตา
เก้าโล แปดโลนี่แหละ
แปดโลไป ป้าตัวสองหมูแปดโลไป ไป เศร้าโวโวพี่น้อง พอค่ำบ่ทันได้กินข้าวขาวเศร้า
หนักนะเว้ย
หิวจนแค้นกล่อง เสียงประตูกลุ่มกล่ำกลุ่มกล่ำเสียมมานพอค่อม ไปห้ามขึ้นขึ้น ขึ้นเฮือนไปลูกไป แม่เฒ่าเฮ็ดกินให้แล้วล่ะนี่ ป้องหันแล้วเออ สิแยกพี่น้องตัวนี้มัน บานกลาง บานกลางเอาลงนี่
โอ้ยเนาะบอกมามาผิดคะแนน
ส่วนนี้มีแต่จูม
อย่างว่าผิดมาเป็นไม้คะแนน เออว่าได้กี่ขาย
รุ่นถอกอ่ะลงเลย
ออกรถนะ
โอ้ย ป้าแต่พอคอมเก็บสุดนี้ได้ใจขนาดมิตรค้ายาวๆ เถา อืม
อันนั้นมาลวงเอง
น้ำลวงอีกเนาะ
อืม ออกถอกลงมันเสีย ไปโล
พ่อสนี่นะ ป้าตัวพี่น้องเลย ส่องพอคอมมี่ Channel เด้อพี่น้องเด้อส่องพอคอมมี่ Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เข้าไปหับชมการเก็บเห็ดได้เลย สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนมาพี่น้องงานเขาอีกแล้วพี่น้องล่างเฮ็ด งานนี้แม่ค่อมบ่ใส่มีดบ่ใส่บวกเนาะแต่ว่าใส่อันน่ะ ย่องบักบวบพี่น้องเลยหุกเลย งานเขาแต่เช้าอันนั้นเว้าขออนุญาตนำพี่น้องบ่ทันได้ล้างหน้าเด้อมื้อนี้อย่าว่าสั่นว่าสิ <laughs> ย่องบักบวบทูคักขนาด แซ่นั่นนี่ย่องบักบวบทูเปื่อยออกรวมๆเลยพี่น้อง ป้าตัวปีนี้พี่น้องเอ้ยผลเฮ็ดออกลายตัวพอปีอีหลี พอค่อมจนมาบ่ฮอดเฮือน นี่มันได้ลายแน่นี่แม่ค่อมก็สิหนึ่งไป ตอนเช้านางแน่พี่น้อง ทางเบิ่งพี่น้อง รุ่นคือ รุ่นสำเร็จรางวัลที่หนึ่งคุณบ่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ พอยหมักบวบคัดเลย ฝากเพื่อตอนเช้านางพุ่นแหละทั้งเมืองนองพุ่นแหละพี่น้อง หลายบอนตอนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยไม่ครอบมันก็ได้
มีอุดรเด้
ทั้งไหนปลาเบิ้ลหาพี่ชอบแล้ว เมืองอุดรขอนแก่นนะ ปลาเบิ้ลหาพี่ชอบทั้งนั้น เราผากไปสองเถื่อสามเถื่อแล้วแหละ ตามถามพอค่อมดอก มีแต่กำลังดีเลยเฮ็ดนี่พอดีงามพอดีงามเลยนี่บ่บานเกินไป
มันหลายไปยังบ่ถือหาบกระบุงไป
หาปัด กุกุกังกะเพื่อสิเต็มหาบอันนี้ใครแน่ วางแผนกันไว้กับพ่อคอมเด้อพี่น้องเอ้ยฟังได้นี่พ่อคอมไปรอบนี่ คันคันเพิ่นมานคือเก่า คันเพิ่นมานคือเก่าน่ะแม่น ให้พ่อคอมอันโทรหาว่าแม่คอมสิ ป้าเฒ่าไอทีไว้นำแม่เฒ่า สิไปหลัดเอา ย่องหมกบวบคัดคักคือกันเด้อพี่น้องล้างเฮ็ดปวกนี่ก็ได้ ย่องหมกบวบก็บ่ได้อันนั้นดอก บ่ได้เอาใหญ่เกะกะ หุกเต็มแห้งเลย
เดี๋ยวออกไปในแบะทำอะไรกันเลย จริงจังจริงจังมากเลย
เนี่ยมันเข้าสวนนั่นแหละแบะก็ได้ บอนบอนหัวอ้อมบ่จอดทั้งกอไผ่บ่ เพราะว่ามันเคยเข้าก็ว่าเลยพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่เพิ่นไปเยื่องกับ มานอยู่ไปสามคนเนาะปั่นกันสามคน
ใช่แน่
อัน ไอ้คอร์ด แล้วก็ บ่าวมุม บ่าวดวงบ้านเฮา ไปนำกัน อ้าวเราเห็นเพิ่นถ่ายลงในคลิปเมื่อคืนนี่ก็ หมู่ใหญ่สมควรอยู่ตัวที่เพิ่นเก็บค่ะ ทั้งน้ำทั้งตอนพอดีเต็มชามใหญ่เนาะพี่น้อง ใส่น้ำหลายถ้าได้แห้งขึ้นหลายติ เฮ็ดก็ได้
เออเขามาก็ยังคะแนนมันลงหา
จักน้อยพอเข้ามารอบนี่